เมื่อก่อนก็เจ๊งครับตอนที่เปิดสาขาแรกเจ๊งเพราะอีโก้เจ๊งเพราะอีโก้แบบก็เก่งนี่หว่าเฮ้ยทำมาได้เลยเปิดบริษัทมาตั้งแต่อายุ 20 กว่า ตอนนี้ยอดขาย 30 กว่าล้าน มีใครทำได้มั่งเปล่าวะอะไรเงี้ยเวลาเป็นสิ่งที่มีค่าอยู่แล้ว แล้วคอนเซ็ปต์ของร้าน Otteri หลายๆคนจะเข้าใจว่าเราขายบริการซักอบผ้าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะเราขายเวลา คือคุณมาซักผ้ากับเราเนี่ยคุณได้เวลาเพิ่มขึ้น
สวัสดีครับ ผมโจโปวอินนะครับ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับนักธุรกิจไฟแรงคนหนึ่งนะฮะที่สามารถสร้างธุรกิจขึ้นมา จนมีมูลค่ามากกว่า 2,000 ล้านบาท ภายในระยะเวลาแค่ 6 ปี เขาก็คือคุณคิมจาก Otteri ครับ ธุรกิจนี้อาจจะเป็นธุรกิจที่ดูเหมือนบูมนะฮะ แต่อะไรที่ทำให้เขาแตกต่างจนก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในวงการนี้ และสร้างธุรกิจขึ้นมาอย่างนี้ได้ วิธีคิดของเขาเป็นสิ่งที่เราจะไปเรียนรู้ร่วมกันครับ ซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ในวันนี้จะไม่ใช่โมเดลทางธุรกิจ แต่คือวิธีคิดที่เราจะไปปรับใช้ในการทำธุรกิจของเราได้อย่างแน่นอนครับ
จริงๆก่อนทำ Otteri เนี่ยก็เคยเป็นลูกจ้างมาก่อนครับแล้วก็เป็นลูกจ้างกงสีของที่บ้านนั่นแหละที่บ้านก็ทำโรงงานทอผ้าช่วงนั้นเราก็เลยแบบอ่ะงั้นไปช่วยเขาแล้วก่อนละกันก็ไปขายพวกผ้าปูที่นอนปลอกหมอนให้กับโรงงานโรงแรมโรงพยาบาลพวกนี้ครับตอนนั้นแต่งงาน แล้วก็คิดว่าเอ๊ะ ถ้ายังเป็นลูกจ้างต่อไปเนี่ยน่าจะหาเลี้ยงครอบครัวไม่ไหว ก็เลยออกมาเปิดธุรกิจตัวเองกวนน้ำยาขายอยู่ช่วงหนึ่งมันจะคล้ายๆอารมณ์เหมือนตอนนี้ก็จะเป็นพวกกวนครีมขายอ่ะแล้วก็กวนน้ำยาขายพอขายสักพักหนึ่งก็เลยเริ่มไปขายพวกเครื่องซักผ้าอุตสาหกรรมได้อยู่ประมาณสัก 3-4 ปีแล้วก็ค่อยมาเริ่มทำตัวธุรกิจร้านสะดวกซักเอาจริงๆคือเงินทุนอ่ะที่ได้มาก็ได้มาจากการกู้กงสีแน่นอนในอนาคตอ่ะถ้าเราจะต้องโตไปมากกว่านี้ต้องไปกู้เงินธนาคารเขาก็เลยเริ่มคิดดอกเบี้ยเราก็จ่ายอยู่ประมาณ 6% ต่อปีอันนี้ก็คือที่เราจ่ายให้กงสีก็ยืมเงินมาก้อนหนึ่งแล้วก็มาเริ่มต้นทำธุรกิจ จริงๆ ถ้าถามว่ามันเริ่มต้นมาจากอะไรใช่ไหมมันเริ่มต้นจากการไปเที่ยวจริงๆ เราไปเห็นเทรนด์เรื่องของร้านสะดวกซักเนี่ยจากการที่ไปเที่ยวที่มาเลไปเที่ยวที่สิงคโปร์คือมันมาแล้วอะเราก็เห็นแล้วเฮ้ยถ้าเทรนด์มันมาที่สิงคโปร์แล้วมันมาที่มาเลแล้วเดี๋ยวสักพักมันก็จะไปทั่ว Southeast Asia เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะงั้นมาเป็น first mover ดีกว่าเริ่มทำก่อนคนแรกในประเทศไทยดีกว่า ตอนแรกก็ศึกษานะทำไมมันถึงยังไม่มีพอได้มาทำ research จริงๆอ่ะก็รู้เลยว่าเมื่อ10 ปีก่อนที่ผมจะเริ่มทำอ่ะมีคนทำแล้วแล้วเจ๊งแล้วก็เปิดอยู่ที่ภูเก็ตบ้างเปิดอยู่ที่พัทยาบ้างแล้วก็เจ๊งเปิดอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็เจ๊งก็เลยมานั่งเข้าใจและศึกษาบริบทว่าทำไม10 ปีที่แล้วเขาเปิดแล้วเจ๊งวะมันเป็นเพราะว่าความเป็น urbanize อ่ะมันยังไม่ขนาดนี้คือคนยังไม่ได้อยู่ตามคอนโดยังไม่ได้แบบเข้ามาทำงานในกรุงเทพแบบเยอะๆขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ความต้องการที่จะแบบใช้ชีวิตแบบเร่งรีบอ่ะมันยังไม่ถึงเวลา เรามองว่าความอิ่มตัวของคนมันเริ่มพร้อมแล้ว ก็ไปทำ research ต่อนะครับ ก็ไป research ว่าเทรนด์ของคนตอนนั้นมันมีอะไรบ้าง สิ่งที่เราไปเจออันหนึ่งที่มันเด่นก็คือเรื่องของ lazy economy คือคนขี้เกียจอะถามว่าขี้เกียจทำอะไรมากที่สุดอันดับหนึ่งคือขี้เกียจออกกำลังกาย ขี้เกียจทำอาหาร แล้วก็ขี้เกียจทำงานบ้าน เราก็เลยบอกเฮ้ยมันแสดงว่ามันเป็น pain นี่หว่า แล้วก็ไปดูต่ออีกเรื่องหนึ่งว่าถ้ามันเป็น pain แล้วอะ pain นี้มันใหญ่ไหมคือมันใหญ่มากพอที่ทำธุรกิจแล้วจะรวยไหม ก็เลยเห็นว่ามันใหญ่ เพราะว่าเรื่องของการทำงานบ้านเนี่ยมันมีหลายมิติ แล้วการซักผ้าก็เป็นส่วนหนึ่งที่คนไม่ชอบทำเราก็ไปตีโจทย์คู่แข่งเราครับ ว่าจริงๆแล้วคู่แข่งเราอ่ะเขาให้บริการอะไร แล้วเราจะมาทำให้มันดีกว่าได้ยังไง เราก็เห็นว่าเครื่องซักผ้ามันคือเครื่องซักผ้าฝาบนทั่วๆไป มันใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งซักผ้าก็ไม่ค่อยสะอาดเพราะมันเป็นเครื่องฝาบน แล้วก็ต้องเอาผ้าทั้งหมดเนี่ยแบกกลับขึ้นไปตากที่ห้อง บอกเฮ้ยอันนี้มันคือแต่ละจุดมันมี pain หมดเลยนี่หว่างั้นจะมาแก้ pain เขายังไงดี ก็ใช้เครื่องซักผ้าอุตสาหกรรมที่เป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้า ซักเร็วครึ่งชั่วโมงเสร็จ มีเครื่องอบผ้าอุตสาหกรรม อบเร็วครึ่งชั่วโมงเสร็จ แปลว่ามันจบเลยอ่ะ ภายในเวลาแค่ชั่วโมงเดียวแหละ ผ้าทั้งอาทิตย์ก็เสร็จเลย หลายๆคนก็มองอย่างนั้นว่ามันแพงกว่าเท่าตัว แต่คือมันคือ 20 กับ 40อะมันไม่ได้เท่าขนาดนั้น มันไม่ใช่ 1 ล้านกับ 2 ล้านเนาะ มันไม่ใช่อย่างนั้น มันคือแค่ 20 กับ 40 แล้วจ่ายเพิ่มอีก 40 ได้เวลาเพิ่มมาอีกตั้งเยอะ ประหยัดเวลาไปได้อีกตั้งเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเป็นสิ่งที่มีค่าอยู่แล้ว แล้วคอนเซปต์ของร้าน Otteri หลายๆคนจะเข้าใจว่าเราขายบริการซักอบผ้า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ เราขายเวลา คือคุณมาซักผ้ากับเราเนี่ย คุณได้เวลาเพิ่มขึ้น จากเมื่อก่อนจากไลฟ์สไตล์เดิมที่เฮ้ยเวลาซักผ้าก็คือวันอาทิตย์วันเดียวทั้งวัน เพราะว่าเก็บไว้ทั้งอาทิตย์แล้วมันไม่มีเวลาซัก แทนที่จะได้ไปเที่ยว ก็ต้องเอาเวลามานั่งซักผ้า แล้วเวลาซักผ้ามันไม่ได้ซักแค่รอบเดียวแล้วจบ บางทีก็ต้องแยกผ้าสีผ้าขาว แยกผ้าลูก ไม่ซักปนกับผ้าคุณพ่อ กลายเป็นว่าวันอาทิตย์ทั้งวันเนี่ยต้องตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อซัก แล้วก็ต้องไปตาก ไม่ต้องทำอะไรแล้ววันหนึ่ง การมีอยู่ของร้านเราอ่ะมันทำให้เขาได้วันอาทิตย์ทั้งวันกลับไป เรามองแค่เราอ่ะต้องการลูกค้าครับต่อละสาขาเนี่ยจำนวนกี่คน อย่างสาขาไซส์ที่อยู่ที่เราเห็นอยู่ที่ร้านเนี่ยครับ เราต้องการลูกค้าจริงๆเนี่ยแค่ประมาณ 600 คนเท่านั้นเองต่อเดือน ทุกๆ 600 คนเนี่ยครับ ticket size เขาจะอยู่ประมาณสัก 80ถึง100 บาท ถ้าตีเอา 100 ก็ได้คูณเลขง่ายๆ 600 คูณ 100 ก็คืออาทิตย์ละ 60,000 แล้วคนพวกนี้มาซักผ้าอาทิตย์ละครั้ง หมายความว่าเดือนเดือนเนี่ยก็ได้ประมาณสัก 240,000 ซึ่งมันก็พออยู่แล้ว เพราะว่าค่าใช้จ่ายของเราคือมีแค่ค่าเช่า ค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สมันก็เป็น variable cost ก็ซักเยอะจ่ายเยอะ อยู่ที่ประมาณสัก 18-22%ค่าคนงานทำความสะอาดก็จ่ายเป็นรายวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือ fixed cost เราต่ำ cost ที่เป็นเกี่ยวข้องกับพวกของใช้แล้วหมดไปหรืออายุสั้นอะไรเงี้ยครับ อย่างพวกร้านอาหารเนาะไม่มี ทุกอย่างมันเก็บได้นานหมด shelf life มันเป็นปี ตัวโมเดลเรื่องของแบบ self-service เนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วนะ อย่างที่อเมริกาเนี่ยหรือที่ยุโรปเนี่ยมีมา 40-50 ปีแล้ว ประเด็นมันคือทำไมมัน success ก็เลยกลับไปดูว่า minimum salary wage ของที่นู่นเนี่ยแม่งแพง คือมันแพงมาก แล้วพอมันแพงเนี่ยกลายเป็นว่าถ้าต้องจ่ายเงินเพื่อให้ใครมาทำบริการให้บางอย่างเนี้ยมันไม่คุ้ม มันเขาช่วยตัวเองก็ได้ self service หรือ DIY อะไรพวกนี้ครับ มันก็คือวัฒนธรรมที่มาจากการที่ประเทศนั้นนะค่าแรงขั้นต่ำมันสูง ประจวบเหมาะกับเมืองไทยเหมือนกัน ค่าแรงขั้นต่ำก็เพิ่มขึ้น ถ้าคุณจะต้องจ้างเขาคนมาทำบริการตรงนี้ทำเองก็ได้ถูกกว่า ช่วงแรกอะครับที่บอกว่ามันไม่ไปตาม feast เนี่ยมันคือ 6 เดือนแรกเองนะ มันคือแค่ 6 เดือนแรกเอง ตรงนั้นที่เจอเนี่ยครับก็คือมันคือกำลังจะ introduce บริการใหม่ๆ ในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนอะซักผ้านอกบ้านเหรอ แล้วอบผ้าแห้งเหรอ มันคืออะไรไม่เคยได้ยิน พอไปเปิดหนังฝรั่งให้ดูเขาบอกเขาก็ไม่เคยใช้ สิ่งที่ต้องทำเนี่ยครับก็คือมันไม่ใช่แค่การพูดว่า product ตัวดียังไงอะเพราะว่าคนเขาก็ฟังแล้วเขาก็ไม่เชื่อ สิ่งที่ต้องทำก็คืองั้นพี่มาลองเลย แบกผ้ามาเลยพี่ถือว่าผมหลอกก็ได้ลองซักดู ซักเสร็จลองอบดู มันต้องเป็นการสร้างภาพจำระดับ experience นะครับว่าให้เขามาลองด้วยตัวเองแล้วรู้สึกว่าอ๋อโอเคเอ้ยถ้าลองแล้วชอบแล้วก็มาเป็นลูกค้าประจำเพราะในช่วงประมาณสัก3เดือนแรกเนี่ยแทบจะบอกว่าซักฟรีเกือบทั้งวันอะแล้วก็มาเลยครับมาลองมาเลยครับมาลองมาเลยครับมาลอง แล้วก็เพื่อ educate เขาด้วยหลักๆเลยคือเขาไม่รู้หรอกว่าใช้ยังไงเขาเข้าใจว่าเมื่อก่อนอ่ะเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแบบฝาบนอ่ะแค่หยอดเหรียญครบอ่ะปิดฝามันก็ทำงานละอันนี้ไม่ใช่ต้องมาเลือกเมนู ต้องมาใส่ผงซักฟอกต้องมากดสตาร์ทเขาก็ทำไม่เป็นอย่างเมื่อก่อนตอนที่เปิดร้านใหม่ๆเนี่ยเจอประจำก็คือเครื่องเสียโทรมาตอนดึกๆ แล้วเขาบอกว่าอ๋อน้องหยอดเงินไปแล้วอ่ะทำไมเครื่องไม่ทำงานพี่กดสตาร์ทยังครับต้องกดสตาร์ทด้วยเหรอแล้วเขาก็โทรเข้ามาโทรมาตอนเที่ยงคืนแล้วก็แบบกดสตาร์ทครับพี่กดสตาร์ทด้วย เอาจริงๆนะมันคือการมองหา weak signal คือมันจะมีอะไรบางอย่างที่มันเอ๊ะแล้วผุดขึ้นมาเอ๊ะแล้วผุดขึ้นมาแล้วเรามองออกหรือเปล่าว่ามันจะกลายเป็น big signal ในอีก10ปีข้างหน้าถ้าเรามองออกเราก็รวยก่อนเท่านั้นเองอย่างของผมเนี่ยผมมองออกตรงที่ว่าค่าแรงแม่งแพงค่าซักผ้าก็แพงคนอยู่อย่างรีบร้อนมากขึ้นวัฒนธรรมคนขี้เกียจมากขึ้นมันมีสัญญาณค่อยๆย่อยๆอ่ะมาประกอบกันเยอะมากจนเราก็ทั้งรู้แล้วว่าอ๋อโอเคมันคือ pain point ถ้าเราแก้ได้ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จอันนี้คือสัญญาณที่เห็นอะไรเงี้ยครับอย่างตัว weak signal เองเนี่ยมันก็จะมี area ประมาณ5 area ที่เราต้องไปดูใช่ไหมฮะอย่างเช่นเรื่องของ social นะครับเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ economic เรื่องของ environment แล้วก็เรื่องของ political แล้วก็ legal คือพวกนี้มันจะมีอะไรโผล่ออกมาเรื่อยๆอย่างเช่นจู่ๆก็มีข้อกฎหมายใหม่ออกมาควบคุมอะไรบางอย่างถ้าเราเห็นตรงนั้นแล้วอ่ะมันคือโอกาสหรือมันคืออุปสรรคสำหรับเราถ้าเรามองเป็นโอกาสมันก็เป็นโอกาสถ้ามองอุปสรรคเราก็จมอยู่กับอุปสรรคหรือเรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยถามว่ามันเป็นเรื่องที่มัน concern กันมากี่ปีแล้วใช่ไหมก็เยอะแล้วนานแล้วถ้าเราจับเรื่องของ environment น่ะตั้งแต่ประมาณ10ปีที่แล้วอ่ะแล้วเราสร้างตัวเองจนกระทั่งโตจนถึงทุกวันนี้กลายเป็นว่ากฎหมายบังคับแล้วนะเรื่องกฎหมายเรื่องของ environmental จริงๆอ่ะเราทำมาก่อนตั้งแต่10ปีที่แล้วเราก็ได้กำไรไปแล้ว ผมชอบยกเคสคุณพ่อคุณพ่อผมเนี่ยเขาจะมี character ว่าเขาจะเป็นคนที่ระวังแล้วก็ระวังในเรื่องของการลงทุนก็ดีระวังในเรื่องต่างๆก็ดีจะไม่ทำธุรกิจที่ต้องกู้เงินเลยถ้ามีเงินสดก็ค่อยไปทำเขาก็พูดขึ้นมาว่า มันจะคุ้มเหรอวะจ่ายเงินซื้อเครื่องซักผ้าเป็นแสนแล้วมาเก็บตังค์ครั้งหนึ่ง20-30เราก็เลยคิดในใจว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะทำให้ดูสิ่งที่มา confirm ตรงนั้นได้ครับมันคือ business model เนี้ยมันถูก prove มาตั้งหลายประเทศแล้วว่ามันผ่านแล้วมันก็อยู่มาเป็น10 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ย business model ไม่ผิดถ้าเราทำแล้วเรา fail เราผิดเมื่อก่อนก็เจ๊งครับตอนที่เปิดสาขาแรกไปเปิดแถวๆนิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาครก็คิดตัวเองว่าแบบอ๋อโอเคคงจะมีเฉพาะคนที่มีรายได้น้อยเท่านั้นแหละที่เขาจะมาใช้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเพราะมีพวกแรงงานต่างชาติมีคนใช้แรงงานมีอะไรพวกนี้เยอะปรากฏว่าพวกนั้นไม่ได้มาเป็นลูกค้าเราเลยเพราะเขาประหยัดมากเขาก็ซักมือนั่นก็เจ๊งไปแล้วรอบหนึ่งเจ๊งเพราะอีโก้เจ๊งเพราะอีโก้ก็แบบก็เก่งนี่หว่าเฮ้ยทำมาได้เนี่ยเปิดบริษัทมาตั้งแต่อายุ20กว่าตอนนี้ยอดขาย30กว่าล้านมีใครทำได้มั่งเปล่าวะอะไรเงี้ยจนกระทั่งได้ไปเรียนหนังสือที่กรมพัฒน์ก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคก็ลดอีโก้ตัวเองลงแล้วก็ ยอมรับว่าเรายังไม่รู้อะไร คือถ้าเรารู้ทุกอย่างแล้วมันก็เท่านั้นอ่ะมันก็จะพร้อมที่จะเป็นน้ำเต็มแก้วตลอดเวลาเติมอะไรก็ไม่ลงสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เปิดนะครับก็คือเปิดรับฟังคนที่ทำงานกับเราคนที่ไม่ได้ทำงานกับเรา คนที่เป็นลูกค้าของคู่แข่งเราและคนที่ไม่ได้เคยเป็นลูกค้าเราเลยเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปฟังให้ลึกขึ้นว่าทำไมเขาถึงใช้คู่แข่งไม่ใช้เราทำไมเขาถึงไม่เป็นลูกค้าใครเลยปัญหาเขามี pain point หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับมันก็คือลึกเข้าไปอีกทันทีที่มันเปิดตรงนี้แล้วเรา humble ตัวเองลงอ่ะอันเนี้ยมันก็จะทำให้เราพร้อมที่จะลดอีโก้ตัวเองลง ผมว่ามันคือการมองเห็นอนาคตนะมันคือการมองเห็นอนาคตและคาดเดาอนาคตแบบมีแบบแผนได้อย่างแม่นยำอันนี้ครับมันคือสิ่งที่คนที่ต้องการที่จะประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดนะเป็น10เท่าเป็น100เท่าอ่ะต้องมีอันนี้สำคัญมากครับถ้าให้ยกพวกตัวอย่างพวก classic case เนาะ อินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นใช่ไหมมันคือ weak signal อินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นแล้วแล้วใครเห็นอะไรบ้างก็จะมีเจฟเบโซสใช่ไหมเขาก็เห็นว่าอินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นงั้นแสดงว่าเขาไม่ต้องส่งเมลไปตามบ้านแล้วใช่ไหมที่เป็นแคตตาล็อกอะเสียบแต่ละบ้านอะก็ส่งเป็นออนไลน์ได้นี่แล้วเขาก็สร้างอีคอมเมิร์ซอันนั้นมันคือ weak signal ที่เขาเห็นแล้วเขารู้ว่าแล้วเขา foresee อนาคตว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ผมคิดว่าเราไม่ควรจะตัดสินใจอะไรบางอย่างผ่านอคติที่เกิดขึ้นจากความกลัวและความกังวลอันนี้ครับมันจะทำให้เราผิดไปหมดเลยอะผมคิดว่าอย่างนี้เนาะคนที่เขาเริ่มต้นทำธุรกิจเขาจะศึกษาแต่ข้อดีแล้วก็ไม่ค่อยได้มองข้อเสียแต่สิ่งที่เราควรทำคือศึกษาข้อดีและข้อเสียทั้งคู่ไปพร้อมๆกันแล้วดูซิว่าข้อดีที่คิดไว้อะมันยังมีอะไรเสียได้อีกหรือข้อเสียที่มันว่าเสียทำยังไงให้มันดีอันนี้ครับผมว่าสำคัญเมื่อวันก่อนมีคนมาถามแล้วก็เล่าให้เราฟังว่าแบบเขาอะได้รับคำสั่งสอนมานะถ้าอยากเริ่มต้นทำธุรกิจนะให้เตรียมตัวเจ๊งไว้เลยเราก็แบบ ทำไมมี mindset นี้วะตั้งแต่ครั้งแรกเลยเหรอคือเปิดธุรกิจมาเพื่อให้เจ๊งเลยเหรอเราก็เลยบอกว่าจริงๆมันไม่น่าใช่นะเขาควรจะอยากที่จะบอกเราว่าในการทำธุรกิจมันไม่ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคิดให้มันมากขึ้นก่อนที่คุณจะเริ่มทำอะไรไปจริงๆแล้วก็ป้องกันเรื่องความเสี่ยงยังไงก็ได้ไม่ให้เจ๊งไม่ใช่แบบตั้งเป้ามาแบบเปิดแล้วเจ๊งแน่นอนจะเปิดทำไมอะ ผมว่ามันคือพลังนะ ผมคิดว่าอุปสรรคอ่ะมันคือมีไว้ให้เราก้าวข้าม และให้เราเดินต่อไปข้างหน้า คือทันทีที่มันมีความเฟลขึ้นมาแล้วอ่ะมันจะมีเสียงอ่ะที่มันเข้ามาหาเราแล้วบอกว่ามึงแม่งกระจอกอ่ะทำไมมึงทำได้แค่นี้เองวะอะไรเงี้ย ถ้าเราฟังแต่เสียงพวกนี้เนาะมันก็จะดิ่งลงไปเรื่อยๆอ่ะเราไม่ดีเราไม่เก่งเราแย่เราไม่ดีไปเรื่อยๆ แต่ว่าเรากลับมามองได้ไหมว่าจริงๆแล้วที่มันเฟลอ่ะมันเกิดจากการที่อะไรมันไม่ถูกต้อง หรืออะไรที่มันไม่เรียบร้อย ก็แค่กลับไปทำสิ่งนั้นให้มันเรียบร้อยครับแล้วความเฟลมันก็จะใช้งานเราไม่ได้ คือทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียหมดเนาะทั้งสองด้านมันก็ต้องเลือกว่าเราจะมองแบบไหน อย่างเป็นกลางและตรงไปตรงมาที่สุด
สิ่งที่ได้เรียนรู้จากคิมในวันนี้นะครับก็เป็นมากกว่าโมเดลทางธุรกิจเป็นเรื่องของการมีวิธีคิดในการสร้างธุรกิจขึ้นมาจนมีมูลค่ามากกว่า 2,000 ล้านนะครับสิ่งที่ได้เห็นเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นธุรกิจที่ใหม่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนซึ่งผมเชื่อว่าทุกๆคนในที่นี้นะครับไม่ว่าจะลงมือทำอะไรใหม่ก็ตามก็จะมีเสียงทัดทานเสียงคัดค้านแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับไม่ใช่แค่คิดวิเคราะห์และหาข้อมูลมันคือการลงมือทำจนทำให้มันเกิดขึ้นมาได้จริงเพื่อพิสูจน์ให้เราเห็นว่ามันเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้และนี่ก็คือรายการโคตรเฟลในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเดี๋ยวตอนหน้าเราตามมาดูกันครับว่าเราจะไปสัมภาษณ์ใครต่อครับ เพราะผมเชื่อว่าเราทุกคนสามารถเรียนรู้ธุรกิจและชีวิตผ่านความเฟลได้